จากเหตุการณ์นะครับที่เขมรลอบวางทุ่นระเบิดนะครับ กองทัพภาคที่สองนะครับก็คงไม่นิ่งนอนใจอีกต่อไปนะครับ ได้ชี้แจงออกมานะครับว่า ชี้กัมพูชาลอบวางทุ่นระเบิด คุกคามต่อเนื่อง ไม่สนผิด อนุสัญญาออตตาวา โฆษกกองทัพบกนะครับเผยหากสถานการณ์บีบบังคับ กองทัพ อาจจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ป้องกันตนเองตามหลักสากล โดยนะครับพลตรีวินไทยสุวารีนะครับโฆษกกองทัพบก กล่าวถึงเหตุการณ์นะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ เวลา เก้านาฬิกาสิบนาที สิบเอกธีรพลเพียขันทีนะครับสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สองหกหนึ่งศูนย์ พร้อมกำลังพลรวมเจ็ดนาย ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทย บนเส้นทางประจำ ห่างจากปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ประมาณหนึ่งกิโลเมตร ระหว่างปฏิบัติภารกิจสิบเอกธีรพลได้เหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ที่ฝ่ายกัมพูชาลอบวางไว้ ส่งผลให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส บริเวณข้อเท้าซ้าย ปัจจุบันได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลพนมดงรัก อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว เหตุการณ์นี้นะครับเป็นหลักฐานชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชาละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และไม่เคารพต่อกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศโดยเฉพาะอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งห้ามใช้และวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลทุกชนิด นับเป็นการลอบโจมตีที่มีเป้าหมายต่อกำลังพลฝ่ายไทยโดยตรง และเกิดขึ้นในเขตแดนไทย ยิ่งไปกว่านั้น เหตุลักษณะเดียวกันนี้เคยเกิดขึ้นหลายครั้ง ในพื้นที่ชายแดนสะท้อนถึงเจตนาร้ายและพฤติกรรมต่อเนื่องของฝ่ายกัมพูชาในการคุกคามฝ่ายไทย และละเมิดบูรณภาพแห่งดินแดนไทย สวนทางกับข้อตกลงหยุดยิงระหว่างประเทศในการประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมา จึงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าการใช้อาวุธโดยฝั่งกัมพูชายังคงมีอยู่ตลอดเวลาในช่วงมีข้อตกลงหยุดยิง ยอมรับว่าพฤติกรรมและการกระทำลักษณะเช่นนี้ย่อมเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินการในมาตรการหยุดยิง อย่างแน่นอน รวมถึงเป็นท่าทีที่ชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชาต้องการคุกคามฝ่ายไทยด้วยการใช้อาวุธทางทหารในรูปแบบซ่อนเร้นไม่เปิดเผย ทำให้เชื่อได้ว่ากัมพูชายังคงดำรงความมุ่งหมายที่จะทำร้ายฝ่ายไทยด้วยรูปแบบลอบทำลายอยู่เช่นนี้ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าณช่วงเวลานี้จะอยู่ในช่วงการตกลงที่จะหยุดยิง ซึ่งต้องไม่มีการใช้อาวุธต่อกันในทุกรูปแบบ นอกจากนี้สิ่งที่เกิดขึ้น ยังคงสอดรับกันอย่างเป็นระบบ โดยเฉพาะการที่กัมพูชาไม่ยอมตอบรับข้อเสนอฝ่ายไทยในเรื่องของทุ่นระเบิดจากการประชุม จี บี ซี ในครั้งที่ผ่านมา จึงเชื่อว่าเรื่องทุ่นระเบิดนี้น่าจะมีการวางแผนใช้กันอย่างเป็นระบบเพื่อเจตนานำมาใช้คุกคามทำร้ายฝ่ายไทย ซึ่งที่ผ่านมากองทัพบกได้ยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีมาโดยตลอด และไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อน แต่หากสถานการณ์บีบบังคับก็อาจจำเป็นต้องใช้สิทธิ์ในการป้องกันตนเองภายใต้หลักกฎหมายระหว่างประเทศ การคลี่คลายสถานการณ์ที่ทำให้ฝ่ายไทยต้องสูญเสียกำลังพลอย่างต่อเนื่องจากการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงและลุกล้ำอธิปไตยของทหารกัมพูชา นี่แหละครับ ครั้งแล้วครั้งเล่าที่ทหารกัมพูชามันลอบกัด ทำให้ฝ่ายไทยต้องสูญเสียกำลังพลนะครับ ไปอีก นี่ก็คง แสดงให้เห็นแล้วครับว่าณตอนนี้ ฝ่ายไทย เริ่มจะหมดความอดทน กับกัมพูชาแล้ว นี่คือคำแถลงจากกองทัพ นะครับ ก็คงจะใช้เวลาไม่นานแล้วล่ะครับ ว่า ไทย คงจะไม่อดทนอีกต่อไป ซึ่งการชี้แจงอย่างนี้นะครับเป็นโฆษกกองทัพบก นะครับไม่ใช่ว่า ชี้แจงแบบมั่วๆ สถานการณ์แบบนี้นะครับ ถ้ามีความจำเป็น น่าจะต้องใช้กำลังจริงๆนะครับ เอาให้เด็ดขาดดีกว่าครับเพราะไม่งั้นมันก็คง ทำอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง สุดท้ายนะครับกำลังไพร่พลของเรานะครับที่โดนเอง ไม่มีใครนะครับที่อยากโดน ไม่มีใครที่อยากเสียขานะครับ ถึงแม้กำลังใจนะครับของเราดีพร้อมนะครับ แต่ถ้าหากมันเกิดแบบนี้เรื่อยๆนะครับ กำลังไพร่พลเราเองนะครับ ที่ จะขวัญเสียเอง ไม่มีใครนะครับ อยากเข้าไป เจอหากระสุนหรือว่าดงระเบิดนะครับ ยิ่ง เราลาดตระเวนอยู่เป็นประจำนะครับมันแอบมาฝังตอนไหน เราก็ไม่รู้ครับ นี่ไม่แน่เต็มไปหมดนะครับไม่ใช่ว่าจะเดินไปมั่ว ได้นะครับในพื้นที่ตรงนั้น มันวางไว้เยอะมากครับเก็บกู้ขนาดไหนแล้วครับเก็บกู้มาได้เยอะแล้วครับแต่ก็ยังหลงเหลืออยู่ น่าจะเปิดปฏิบัติการได้แล้วนะครับ เรา ไม่ควรตั้งรับแต่ฝ่ายเดียว รอให้มันทำอยู่อย่างนี้ตลอดไป มันไม่ไหวหรอกครับ ประชาชนนะครับ ยินดีนะครับให้การสนับสนุนฝ่ายกองทัพครับ ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทหารตำรวจที่อยู่แนวชายแดนนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ท่านรักษานะครับปกปัก ปกป้องอธิปไตยของไทยนะครับ ดินแดน แม้แต่คืบเดียว ก็อย่าให้มันมา เอาของเราไปได้ครับท่านแม่ทัพภาคสองนะครับถือว่าท่านต่อสู้ กับเหล่าทหารของเรานะครับ ถือว่าเป็นการรบตามหลักยุทธวิธีที่ถูกต้องนะครับ ท่านไม่เคยหนีครับอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่ ยิ่งมีขวัญกำลังใจในในการสู้รบนะครับถ้าแม่ทัพอยู่ด้วยนี่ที่ไหนมันก็อบอุ่นใจ นะครับ ก็รอดูนะครับว่าสถานการณ์ต่อไปนี่จะบีบบังคับให้ไทยใช้กำลังกับฝ่ายเขมรหรือไม่ครับ